นี่มันเสียงอะไรกันนะ เออ แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เข้าใจแล้วล่ะ ช่วยด้วย ฉันไม่อยากเป็นแปรงสีฟันนะ ไม่เอาอะฉันไม่อยากเป็น ฉันไม่อยาก โอ้ นี่มันก็แค่ฝันร้ายเหรอเนี่ย เหมือนว่าจะมีอะไรติดฟันฉัน ต้องใช้ไหมขัดฟันซะหน่อยแล้ว ว้าว ใช่ ไหมขัดฟันนี่แหละจะช่วยให้คุณทำความสะอาดร่องลึกต่างๆได้ คุณอยากมีฟันสะอาดวิบวับเหรอ เรียกผมได้เลย แมรี่เหรอ นั่นทีโอใช่ไหม เออ นี่มันฝันอะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าจะถึงเวลาที่ฉันต้องไปหาหมอฟันแล้วล่ะ การกินอาหารเพื่อสุขภาพก็จะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดี อุ๊ปส์ ฉันจริงจังเกินไปหน่อยหรือเปล่าอ่ะ ไม่ว่าจะยังไง แมรี่เธอก็เตรียมข้าวกลางวันไปกินที่โรงเรียนเองทุกวันเลย แพนเค้กกับแป้งข้าวเจ้า แล้วก็ผักผลไม้เยอะๆ ต้องเอาไขมันดีจากอะโวคาโดไปกินด้วย ถ้าฉันอยากจะเป็นสาวสวยก็ต้องควบคุมอาหารหน่อย แต่หนุ่มๆเขาไม่ชอบกินผักกันหรอก แครอทเนี่ยเหรอแหวะฉันหน้าตาเหมือนกระต่ายหรือไง เอากล้วยไปดีไหมนะ ไม่อะฉันไม่ชอบกินกล้วย ฉันมีมื้อเที่ยงของฉันแล้ว งั้นเอาโดนัทไปเป็นของหวานด้วยก็แล้วกัน ใช่ คุณก็เห็นว่านี่มันไม่ใช่อาหารเพื่อสุขภาพหรอก สำหรับสาวๆ การเลือกเสื้อผ้าเนี่ยเป็นเรื่องยากมากเลย ไม่ ไม่เอาชุดนี้อ่ะ จริงๆ แล้วดูเหมือนว่าเธอพยายามจะแต่งตัวให้เหมาะกับกระเป๋าใบนี้อยู่นะ ฉันแต่งตัวเหมือนคุณมอริสเลยอะ ตอนนี้ก็เหมือนฉันกำลังจะไปคลับ ฉันต้องถูกเตะออกจากโรงเรียนแน่ถ้าฉันแต่งตัวแบบเนี้ย โอเค เหลือตัวเลือกสุดท้ายละ หืม มันก็ดีอยู่นะ แค่ต้องจัดการรายละเอียดเล็กน้อย แบบนี้ดีขึ้นเยอะ แล้วถ้าผูกชายเสื้อแบบนี้ล่ะ ฉันสวยสุดๆเลยล่ะตอนเนี้ย เย้ ฉันพร้อมแล้ว อืม ฉันจะใส่เสื้อตัวไหนไปเรียนดีนะ สำหรับหนุ่มๆ ชุดที่พวกเขาจะเลือกใส่ไปเรียนก็คือชุดที่มันไม่เหม็นเกินไปนั่นแหละ ต้องใส่ตัวนี้แหละ โรส วันนี้เธอจะไปเรียนวิชาพละไหมฉันว่าแค่เล่นบาสก็คงพอแล้วแหละ ใช่ <laughs> ฉันว่านายได้คะแนนจากอาจารย์แล้วด้วยนะเนี่ย ถึงเวลามาทำผมกันแล้ว วันนี้ฉันอยากจะดูดีเป็นพิเศษสักหน่อย งั้นฉันเลือก ที่ม้วนผมไฟฟ้าก็แล้วกัน สาวทุกคนรู้ว่าการทำผมให้ดู perfect ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะถ้าคุณผมยาวแล้วด้วยแล้วก็ ไม่นะ ฉันดูเหมือนสโนไวท์จากหนังสโนไวท์และคนแคระทั้งเจ็ดเลยอะไม่นะ นี่แย่กว่าเดิมอีก บางทีลองอันนี้ดีกว่าไหมแหม อันนี้ก็ไม่แย่นะ ไม่ ไม่แย่ไม่ได้หมายความว่า perfect นะ ต้องเริ่มใหม่อีกรอบแล้วล่ะ hair spray hair gel หรือจะเป็นโฟม ทุกอย่างที่พูดมาสามารถช่วยจัดการสถานการณ์นี้ได้นะ ตอนนี้ฉันพร้อมแล้วล่ะ แล้วหนุ่มๆเขาทำผมกันยังไงนะ มันง่ายกว่าเยอะเลย พวกเขาก็แค่ออกไปข้างนอก แล้วไปเจอลมแรงๆ จากนั้นก็เรียบร้อยแล้วล่ะ วันนี้ทรงผมของทีโอคงจะดูดีมากเลย เรียบร้อยแล้ว ฉันก็ไม่ต้องกังวลที่ลืมหวีไว้ที่บ้านแล้วล่ะ หนุ่มๆและสาวๆ มีทัศนคติทางด้านการเรียนที่ต่างกัน วันนี้มีสอบจิตวิทยาด้วยเหรอเนี่ย ฉันลืมไปได้ยังไงนะ ฉันต้องเตรียมตัวสักหน่อยก่อนที่จะไปสอบ ใช่ ฉันต้องทบทวนเยอะเลยล่ะ แต่ยิ่งรู้เยอะก็ยิ่งดี สาวๆไม่เหมือนหนุ่มๆหรอกนะ เธอพยายามเตรียมสอบเสมอ เธอพยายามจำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ จิตใจเป็นเรื่องของภายใน มันเป็นโลกส่วนตัวของบุคคล โอ้ฉันทำดินสอหล่นไปแล้ว นี่มันนิตยสารที่ฉันชอบนี่ เล่มใหม่เลยด้วยอ่าฉันไปหากาแฟมากินสักหน่อย แล้วนอนดูนิตยสารดีกว่า แต่หนังสือเรียนมาสำคัญกว่านะ ฉันต้องจัดลำดับความสำคัญให้ถูกต้องใช่ไหม หืม ฉันตั้งเตือนอะไรไว้ในปฏิทินเนี่ย วันนี้มีสอบสังคมเหรอ ยังไม่ได้เตรียมตัวเลยอะโอเค อย่างน้อยฉันก็ต้องอ่านหนังสือสักหน่อย แต่ไม่อยากอ่านนี่นา แต่ก็ต้องอ่านละ ภาคพื้นธรณีเป็นส่วนที่แข็งที่สุดของเปลือกโลก โอ้นั่นมันคุกกี้เสี่ยงทายเหรอ งั้นลองกินสักอันดีกว่า แล้วมีอะไรข้างในนี้นะ โอ้วันนี้ฉันจะโชคดีเหรอเนี่ย เยี่ยมไปเลย งั้นไม่ต้องอ่านแล้วละมั้ง สำหรับสาวๆ ถ้าพวกเธอไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เยอะแยะแบบนี้ก็คงไม่ได้เรียกว่าการอาบน้ำ และยิ่งมีผลิตภัณฑ์มากเท่าไหร่บนชั้นวางของในห้องอาบน้ำก็ยิ่งดี งั้นเรามาเริ่มด้วยโฟมอาบน้ำ ใส่ไปสองอันเลยก็แล้วกัน อืม อะไรมันจะดีไปกว่าการได้อาบน้ำแบบนี้ล่ะ ส่วนหนุ่มๆเขาไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะขนาดนั้นหรอก มีครีมอาบน้ำในห้องน้ำแค่ขวดเดียว ก็พอแล้วล่ะ ทำไมเหรอ นี่มันเจลอาบน้ำอเนกประสงค์นะ ใช้ได้ทุกสถานการณ์นั่นแหละ แถมยังหอมมากอีกด้วยนะ การมาร์กหน้าทำให้ผิวของคุณพร้อมสำหรับการแต่งหน้า การใช้เครื่องสำอางบนใบหน้าก็เป็นการเริ่มต้นวันที่ดี งั้นเรามาเริ่มกันเลย ทาแป้งลงไปเล็กน้อย ปัดขนตาด้วยมาสคาร่า ฉันว่าฉันลืมอะไรไปบางอย่างนะ ใช่แล้ว ต้องแปรงฟันด้วยนี่นา ฉันขอลองยาสีฟันใหม่หน่อยดีกว่า ฉันก็ดูดีแล้วนะ แต่ว่าต้องแปรงฟันสักหน่อย โอ้หมดแล้วเหรอเนี่ย โห ยาสีฟันหมดแล้วอะ แล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะ ฉันว่าวันนั้นฉันเห็นบางอย่างบนฉลากของเจลอเนกประสงค์นะ ไหนมาดูอีกรอบสิ ใช่ อันนี้แหละ มันบอกว่าใช้แทนยาสีฟันได้เหมือนกัน ถ้าสาวๆเห็นกิจวัตรประจำวันตอนเช้าของหนุ่มๆแล้วแล้วก็ พวกเธอต้องไม่เชื่อแน่นอนว่าพวกนี้มันจะเป็นไปได้ เยี่ยมไปเลย มีแค่เจลอันนี้ ฉันก็ไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเลยล่ะ อย่างนี้ต้องไปซื้อเพิ่มซะแล้ว ทั้งมีประโยชน์แถมยังประหยัดอีกด้วยอ่ะ แต่การดูแลตัวเองของสาวๆต้องใช้ผลิตภัณฑ์มากมายเลยล่ะ สำหรับที่ระงับกลิ่นกาย แน่นอนเธอก็มีผลิตภัณฑ์อีกตัว แต่นั่นยังไม่หมดนะ ตอนนี้ฉันต้องทำให้ขาของฉันเรียบเนียนสักหน่อย ฉันพร้อมแล้วล่ะ ฉันต้องทำได้ ถ้าอยากจะสวยก็ต้องอดทนนะ การโกนหนวดก็เป็นงานใหญ่ของพวกหนุ่มๆ สำหรับหนุ่มๆทุกคนพวกเขาก็มักจะมีหนวด แต่ดูเหมือนว่าทีโอจะไม่ได้มีหนวดยาวเหมือนหนุ่มคนอื่นๆนะ เขาเลยเอาดินสอเขียนคิ้วของแม่มาวาดเป็นหนวดดูน่ะ แบบนี้มันดูเหมือนหนุ่มสุดฮอตขึ้นเยอะเลย และแล้วเขาก็ใช้เจลอเนกประสงค์ของเขามาโกนหนวดอีกแล้วล่ะ ใช้แค่ไม่กี่หยดตอนนี้ก็โกนหนวดได้แล้ว ใช่ ถ้ามีเจลอเนกประสงค์อันนี้นะ ก็ไม่ต้องการอย่างอื่นแล้ว สาวๆที่ต้องใช้เครื่องสำอางมากมายคงจะอิจฉาผมแน่ เหลืออีกนิดเดียว แล้วก็เรียบร้อยแล้วล่ะ ผมนี่มันหล่อจังนะ โอเค แต่งหน้าเรียบร้อยละ ต้องเอากระเป๋าเครื่องสำอางไปด้วย แล้วถ้าฉันอยากจะแต่งหน้าเพิ่มอีกหน่อยล่ะ ใช่ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ เอากระเป๋าเครื่องสำอางใบใหญ่ไปเลยดีกว่า แค่นี้ก็คงจะพอแล้วล่ะ เยี่ยมเลย ตอนนี้ไปกันได้แล้ว ไม่อ่ะ ฉันว่าเครื่องสำอางน่าจะไม่พอ แล้วถ้าฉันอยากแต่งหน้าอีกล่ะ ตอนนี้รู้สึกโอเคขึ้นแล้ว แล้วถ้าวันนี้แดดมันร้อนน่ะ ฉันต้องใส่แว่นกันแดดด้วย แล้วถ้าวันนี้ฝนตกอ่ะ ก็ต้องเอาร่มไปเผื่อไว้ก่อน ตอนนี้ฉันต้องปลอดภัยแน่นอน ถึงเวลาจัดกระเป๋าแล้วหืมทำไมผมต้องเอาของไปโรงเรียนเยอะขนาดนั้นนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นมาเริ่มกันเลย หนุ่มๆเขามีวิธีการแก้ปัญหาพวกนี้ที่ง่ายกว่าสาวๆเยอะ ไม่เอาอ่ะ ไม่ กระเป๋ามันหนักไปที่จะถือหนังสือพวกนี้ไปโรงเรียนน่ะ เอากระเป๋าใบเล็กกว่านั้นหน่อยดีกว่า แล้วใส่แค่ชุดพละเข้าไปก็พอ แหม แค่นี้ยังใส่ไม่พออีกเหรอ งั้นก็ได้ งั้นฉันเอาปากกาไปแค่แท่งเดียวก็แล้วกัน ตอนนี้ฉันพร้อมแล้วล่ะ เช้าวันใหม่ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการดื่มกาแฟนะ สาวๆไม่รู้เลยเลยว่าเช้าวันใหม่จะเป็นยังไงถ้าเธอไม่ได้ใช้เครื่องนี้ คุณคิดว่ามันคือนาฬิกาปลุกเหรอ ไม่ใช่หรอก มันคือที่ชั่งน้ำหนัก โอ้ไม่นะ วันนี้น้ำหนักขึ้นอีกแล้ว ฉันต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้ว ตอนนี้ฉันต้องออกกำลังกายเล็กน้อย แล้วก็ทำโยคะด้วย อะไรจะดีไปกว่าการได้เริ่มต้นวันด้วยการออกกำลังกายตอนเช้าล่ะ ยกเว้น อาหารเช้าแสนอร่อยแบบนี้ ฉันชอบแซนด์วิชเพื่อสุขภาพ แล้วก็อะโวคาโดจัง อืม อร่อยสุดๆเลย อาหารพวกนี้ต้องทำให้ฉันดูดีแน่นอน และน้ำหนักก็คงจะขึ้นเล็กน้อยด้วยล่ะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย ฉันก็กินอาหารเพื่อสุขภาพแล้วนะ เยี่ยมเลย ฉันตื่นนอนตรงเวลาด้วยละ พร้อมจะต่อสู้กับวันนี้แล้ว การเล่นกีฬา อ่านวรรณกรรมเพื่อการศึกษาและทำความสะอาดห้องในเวลาเดียวกันเลย ทีโอเริ่มตอนเช้าของวันด้วยวิธีการแบบนี้เสมอเลยเหรอ โอ้ไม่หรอกนะ เขาไม่ได้ทำหรอก เขาก็แค่ฝันไปเหมือนเดิมนั่นแหละ การจัดห้องก่อนที่จะออกไปเรียนคือกิจวัตรประจำวันของโรส เยี่ยมเลย ตอนนี้ห้องของฉันก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ผ้าตรงนั้นมันยับเหรอ โอ้ต้องจัดการหน่อยแล้วล่ะ อ่า เรียบร้อยแล้ว แม้สาวๆหลายคนก็รักการทำความสะอาดนะนะ แต่สำหรับโรส เธอรักมันเลยล่ะ เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันไปเรียนได้แล้ว หยุดเลยนะ ขั้นแรกลูกต้องทำความสะอาดห้องนี้ก่อน แต่แม่ครับ ยิ่งรกยิ่งเยอะประสบการณ์นะครับ เฮ้ย ก็ได้ คุณก็เกลียดการทำความสะอาดเหมือนกันใช่ไหม ผมเบื่อมากเลยละ แล้วคุณล่ะว่าไง บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง หนุ่มๆและความเรียบร้อยในห้องของพวกเขามักจะเป็นเรื่องที่ไปกันไม่ค่อยได้ แต่ไม่ว่ายังไงแม่ของคุณก็เป็นผู้หญิงนะ แล้วเธอก็ชอบที่จะเห็นบ้านสะอาดสะอ้านด้วย การทำความสะอาดไม่ได้อยู่ในกิจกรรมสุดโปรดของธีโอเลยล่ะ ทุกคนในห้องรู้ว่าไม่ควรมาเรียนวิชาของคุณวอลเกอร์สาย แต่ถ้าทำตามกิจวัตรประจำวันตอนเช้าแบบธีโอ ยังไงเขาก็ไม่มาสายแน่นอน อรุณสวัสดิ์ครับ คุณวอลเกอร์ ธีโอ นายมาทันเวลาพอดีเลย เยี่ยมมากเลยนะ แต่สำหรับสาวสวยอย่างแมรี่แล้ว เธอมักจะมีปัญหากับการจัดการเวลา วันนี้แมรี่ดูสวยมากเลยอะก็เพราะว่ากิจวัตรประจำวันของเธอมีหลายอย่างมากกว่าเธอจะมาเรียนได้อะ แมรี่ เธอมาสายอีกแล้วนะ ขอโทษทีนะคะคุณวอลเกอร์ เขานี่ดุจริงๆเลย แน่นอนทุกคนก็รู้อยู่แล้วล่ะ คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน